สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมโดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นกันที่เรื่องของรัฐบาลกันก่อนนะคะซึ่งเป็นรัฐบาลใหม่เลยนะคะโดยเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2567 นะคะทำเนียบรัฐบาลค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้นำคณะรัฐมนตรีนะคะแถลงข่าวค่ะภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษนะคะว่าตนนั้นพร้อมที่จะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถนะคะพร้อมที่จะทำงานเพื่อประเทศอย่างเต็มที่ดิฉันและคณะรัฐมนตรีทุกคนจะทำงานแข่งกับเวลาทุกชั่วโมงทุกนาทีทุกวินาทีไม่ให้เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะเราคือผู้แทนของประชาชนที่ได้รับการเลือกตั้งมาจากทั่วพื้นที่ของคนทั้งประเทศมาจากพรรคการเมืองที่มีความแตกต่างหลากหลายต่างภูมิภาคต่างช่วงวัยขอให้ความมั่นใจว่าดิฉันจะใช้ความสามารถในการประสานพลังกับคณะรัฐมนตรีทุกท่านให้ทำงานด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพใช้ความหลากหลายกลายเป็นจุดแข็งในการแก้ปัญหาอย่างเข้าใจและตรงจุดดิฉันเชื่อว่าโอกาสคือสิ่งที่เราสามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้วันนี้ดิฉันคณะรัฐมนตรีและข้าราชการทุกภาคส่วนพร้อมแล้วที่จะทำงานเพื่อสร้างความเท่าเทียมแห่งโอกาสพลิกฟื้นความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทยไม่ใช่เริ่มพรุ่งนี้แต่นาทีนี้เป็นต้นไปนะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังระบุว่า ทุกวันนี้ปัญหาของประเทศเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะและท้าทายรัฐบาลจะนำปัญหาต่างๆมาแก้ไขอย่างเร่งด่วนทั้งนโยบายระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะคะนโยบายเร่งด่วนก็อย่างเช่นการปรับโครงสร้างหนี้นะคะการช่วยเหลือ SME กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะคะส่วนนโยบายระยะกลางระยะยาวก็จะเป็นเรื่องของการต่อยอดอุตสาหกรรมเดิมนะคะสร้างด้านของการสร้างสรรค์นะคะแล้วก็การเสริมสร้างในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ค่ะโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมนะคะระบบสาธารณูปโภคแล้วก็การพัฒนาคนนะคะโดยขอให้ติดตามรายละเอียดนะคะในการแถลงนโยบายของรัฐบาลในวันที่ 12 ถึง 13 กันยายน 2567 นี้นะคะคณะรัฐมนตรีจะดำเนินการต่อเนื่องจากรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลนั้นเน้นย้ำมาโดยตลอดแล้วก็การส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวรวมไปถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบด้วยนะคะนายกรัฐมนตรีย้ำถึงเรื่องของการดูแลสินค้าเกษตรว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะซึ่งคณะรัฐมนตรีเล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกๆปี ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนอย่างมากนะคะคณะรัฐมนตรีก็แก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังค่ะพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังขอให้ทุกกระทรวงดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งรัฐบาลจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันนะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังกล่าวถึงการทำงานของครม.ชุดใหม่นะที่มีเวลา 3 ปีว่าจะมีเรื่องการประเมินการทำงานในเรื่องตัวนายกเองนะคะแล้วก็ครม.โดยให้เวลาเท่าใดว่าการจะวัดประเมินต่างๆคิดว่า เราจะต้องดูกันตลอดเพราะอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยทำงานแข่งกับเวลาแต่ส่วนนโยบายและกระทรวงต่างๆก็ขึ้นอยู่กับว่านโยบายนั้นคือนโยบายอะไรส่วนตัวในใจคิดว่าจะสรุปการทำงาน 3 เดือนแรกให้ประชาชนฟังนะคะซึ่งในที่ประชุมครม.ก็ได้ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นแยกว่าจะมีการนัดรัฐมนตรีมาคุยทุกอาทิตย์นะคะแล้วก็สลับกระทรวงกันไปค่ะแล้วก็ให้เวลาเรียบร้อยแล้วว่าจะสะดวกช่วงไหนนะคะเผื่อว่ารัฐมนตรีเนี่ยจะอยากปรึกษาในเรื่องการทำงานให้เป็นไปอย่างใกล้ชิดไม่อยากให้ทุกคนพอมอบหมายอะไรไปแล้วเราไม่สามารถติดตามได้ว่าถึงวันไหนนะคะซึ่งทุกคนก็มีความตั้งใจที่จะทำทุกนโยบายอยู่แล้วก็คิดว่าจะเป็นส่วนช่วยในการกระตุ้นให้เกิดผลงานได้รวดเร็วมากขึ้นนะส่วนนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภาค่ะคุณผู้ชมก็มีคำถามว่าจะมีอะไรที่แตกต่างกับรัฐบาลเศรษฐาบ้างนะคะและเนื่องจากว่ามีการใช้นิติสงครามค่ะใช้กฎหมายในสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยมีเยอะนะคะนายกมีทีมกฎหมายที่จะมั่นใจได้อย่างไรนะคะที่จะสู้รบและก็รับมือให้รัฐบาลนั้นอยู่ครบ 3 ปีนะคะนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจกันอยู่แล้วนะคะส่วนเรื่องกฎหมายนั้นเรามีทีมกฎหมายอย่างแน่นอนนะคะแต่ทั้งครม.เนี่ยก็มีผู้ที่มีประสบการณ์นะคะแล้วก็เป็นรัฐมนตรีใหม่ด้วยเช่นกันนะคะก็มีการปรึกษากันค่ะแล้วก็ด้วยประสบการณ์เหล่านี้จะช่วยให้การตีความในเรื่องของกฎหมายในบางเรื่องด้วยและเพราะบางทีบางเรื่องเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะตอบว่าขาวหรือดำนะซึ่งแน่นอนว่ามีความตั้งใจและดูทุกอย่างนะคะพร้อมกับปรึกษาทุกหน่วยงานให้รอบคอบรัดกุมนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือว่ารัฐบาลเนี่ยอยากจะทำงานให้ครบ 3 ปีนะคะเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในเรื่องของการทำงานซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนนายกเพราะฉะนั้นนโยบายที่เคยปรึกษากับพรรคร่วมรัฐบาลมาแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆเดิมนะคะแล้วก็นโยบายครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการปรึกษากับพรรคร่วมด้วยนะคะเช่นกันก็คือเป็นนโยบายที่ต่อเนื่องกับ รัฐบาลของนายเศรษฐานั่นแหละนะคะแล้วก็เป็นความเห็นของคณะรัฐมนตรีนะคะทุกคนด้วยที่สามารถที่จะปรับแก้ให้เข้ากับเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการคำปรับแก้ต่างๆนะคะก็คือจะทำให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินนโยบายให้เต็มที่นะคะทั้งนี้นโยบายที่ได้รวบรวมในแถลงก็อยู่ในเล่มนโยบายแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะใช้นโยบายที่ได้หาเสียงแล้วก็ได้ตกลงกับพรรคร่วมเอาไว้จนมาถึงวันนี้ก็ขอพูดได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีการปรับแก้ให้เข้ากับในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันนะคะมั่นใจว่าจะสามารถที่จะทำนโยบายให้สำเร็จได้นะคะส่วนในกรณีที่มีบุคคลที่จ้องจะฟ้องร้องนะคะอีกหลายๆคดีที่จะตามมานะคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีคดีเลยนะคะพอมีคดีก็พยายามที่จะรับมือให้ดีที่สุดนะคะและจริงๆแล้วก็ไม่อยากที่จะมีคดีด้วยเพราะว่าลูกยังเล็กนะคะผู้สื่อข่าวถามว่าเมื่อนายกก้าวเข้ามาสู่ตำแหน่งนามสกุลชินวัตรเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ในเรื่องของความเป็นพ่อลูกนะคะกับอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะคะทำให้มีคนมองว่าระบอบทักษิณจะกลับมาอีกแล้วนะคะแล้วก็มีการปรามาสว่ายังไงนายกเนี่ยก็หนีไม่พ้นเงาของอดีตนายกทักษิณนะคะนายกรัฐมนตรีก็ขอว่าจะไม่ขอตอบในเรื่องของอดีตท่านทักษิณอีกแล้วนะคะแล้วก็เราจะต้องเดินหน้าไปข้างหน้าด้วยวิสัยทัศน์ที่ดีไม่ว่าจะมาจากใครก็ตามอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะวิสัยทัศน์ที่ดีก็คือวิสัยทัศน์ที่ดีเพราะฉะนั้นนะคะขอตอบแค่นี้กันแล้วกันนะคะส่วนในเรื่องของ Digital Wallet ค่ะคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าในเรื่องนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ก็จะให้ขออนุญาตให้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะเป็นผู้อธิบายรายละเอียดแต่ว่าแน่นอนนะคะในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจคุณผู้ชมจะต้องเกิดขึ้นทันทีเพราะว่าเป็นข้อแรกนะคะที่จะเน้นย้ำแล้วก็ผลักดันกันต่อไปค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมากันที่เรื่องของสุขภาพกันก่อนนะคะโดยศูนย์ประชุมนานาชาตินะคะฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีนะคะได้ผนึกพันธมิตรนะคะร่วมกันจัด 2 งานใหญ่ค่ะคุณผู้ชมที่มีชื่อว่าสงขลา Medical and Wellness Tourism Expo นะคะแล้วก็ Healthy Living and Innovation Expo 2024 นะคะโดยในช่วงที่จัดเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 กันยายน 2567 ที่ผ่านมานะหนุนจังหวัดสงขลาเป็นศูนย์กลางธุรกิจท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ของภาคใต้นะคะพร้อมนำนวัตกรรมด้านสุขภาพค่ะมาร่วมจัดแสดงคู่ธุรกิจ เพื่อต่อยอดไปสู่เชิงพาณิชย์นะคะโดยนายแพทย์ศักดา อลพาสค่ะผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขนะคะเขตสุขภาพที่ 11 ก็ได้เปิดเผยว่าตลาดการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ทั่วโลกมีมูลค่า 24,140 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2566 และคาดว่าจะมีมูลค่า 29,260 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2567 และจะแตะระดับ 137,710 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2575 นะคะซึ่งก็จะเติบโต 21.4% ต่อปีเลยทีเดียวนะคะตามข้อมูลของสมาคมการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์นะโดยประเทศไทยยังคงเป็นจุดหมายปลายทางในด้านของการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์อันดับต้นๆนะดึงดูดนักท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ได้กว่า 3.2 ล้านคนในปี 2565 นะสร้างรายได้มากถึง 4.3 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องของการศัลยกรรมความงามนะคะการทำทันตกรรมแล้วก็การรักษาภาวะมีบุตรยากนะคะจากความพร้อมดังกล่าวค่ะรัฐบาลจึงได้ให้ความสำคัญนะคะในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์แล้วก็ผลักดันให้กระจายในสู่ทุกภูมิภาคค่ะซึ่งในพื้นที่ภาคใต้ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความโดดเด่นนะคะในด้านของการท่องเที่ยวที่มีศักยภาพสูงในการต่อยอดไปสู่การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะสำหรับในเรื่องของการจัดงานนะคะคุณผู้ชมสงขลา Medical and Wellness Tourism Expo เนี่ยนะคะก็ได้จัดขึ้นพร้อมกับงาน Healthy Living นะ and Innovation Expo 2024 นะคะก็จะเป็นงานจัดแสดงสินค้าบริการแล้วก็นวัตกรรมเพื่อคนรักสุขภาพนะคะเป็นเวทีสำคัญค่ะในการขับเคลื่อนธุรกิจสุขภาพให้ก้าวหน้านะคะแล้วก็สร้างความเชื่อมโยงผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมสุขภาพนะคะทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศของเราเองนะคะรวมไปถึงศูนย์กลางในการนำเสนอผลิตภัณฑ์บริการนะคะแล้วก็นำเทคโนโลยีใหม่ๆด้านสุขภาพส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้นะคะและประสบการณ์ระหว่างผู้เชี่ยวชาญนะส่วนงานสงขลา Medical and Wellness Tourism Expo 2024 เนี่ยก็จัดขึ้นเพื่อที่จะยกระดับสินค้าและบริการด้านสุขภาพค่ะที่มีศักยภาพนะคะของท้องถิ่นในจังหวัดสงขลาซึ่งจะช่วยให้เกิด การกระจายรายได้นะคะให้กับผู้ประกอบการชุมชนนะคะบนพื้นฐานทรัพยากรในพื้นที่นะคะทั้งนี้ภายในงานก็จะประกอบด้วยบูธแสดงสินค้าและบริการค่ะคุณผู้ชมจากหน่วยงานภาครัฐ วิสาหกิจชุมชน แล้วก็ภาคเอกชนนะคะในพื้นที่ภาคใต้นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมเสวนาค่ะคุณผู้ชมให้ความรู้กับผู้ประกอบการ แล้วก็ผู้ที่สนใจนะคะในด้านของดูแลสุขภาพ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆ มากมายที่เกิดขึ้นภายในงานนะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็จะมีสัมภาษณ์นะคะจากนายแพทย์ศักดาอาลภาสค่ะผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 11 นะคะแล้วก็เทคโนโลยีด้านการแพทย์ใหม่ๆนะคะจากโรงพยาบาลธนบุรีราชยินดีนะคะจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
คือพื้นที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยมันเป็นที่ท่องเที่ยวมายาวนานในอดีต และจริงๆปัจจุบันก็จะกลับเข้ามาเยอะขึ้น โดยเฉพาะอย่างที่บอกเนาะชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย สิงคโปร์แล้วก็จริงๆอินโดเนี่ยก็จะเริ่มเข้ามานะครับงั้นการเข้ามาในประเทศไทยสิ่งหนึ่งที่เราจะให้บริการหรือขายสินค้าของเราก็คือในเรื่องของสินค้าสุขภาพ เราใช้ตามนโยบายก็คือเรื่องของเศรษฐกิจสุขภาพ ก็คือการเอาสินค้าและบริการมาสร้างเศรษฐกิจ เพื่อให้เขาสุขภาพดี ซึ่งมันเป็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ด้วย ถ้าสังเกตดูคนรุ่นใหม่ปัจจุบันนะครับก็จะสนใจการดูแลสุขภาพมากขึ้น มันก็เป็นเรื่องดีที่ การดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยใช่ไหมก็จะได้ไม่ต้องมาเป็นต้นทุนหรือภาระของ รัฐบาลที่จะต้องดูแล อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการช่วยรัฐบาลทางอ้อม ผมมองอย่างนี้นะครับว่า เศรษฐกิจดีก็คือคน มีรายได้ดี ก็มีเงินมาดูแลสุขภาพไม่งั้นสุขภาพก็ดี คนที่สุขภาพดีก็มีกำลังมีแรง ที่จะไปสร้างรายได้งั้นสองอันนี้มันต้องเดินเดินด้วยกัน มันหนีกันไม่ออก แต่ว่าในภาพใหญ่ ๆ ตอนนี้ที่เราพยายามจะทำให้เกิดก็คือ เราเอาสินค้าและบริการทางด้านสุขภาพ มาเพื่อจะสร้างเศรษฐกิจให้ประเทศไทย เพื่อจะทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆอ่ะมันมีของดีๆในพื้นที่เยอะ
นวัตกรรมใหม่ของทางโรงพยาบาลนะคะ เป็นเครื่อง hyperbaric chamber นะคะ ตัวนี้มีคุณสมบัติยังไงก็คือว่าเป็นเครื่องในเรื่องของความดันบรรยากาศออกซิเจนแรงดันสูงนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการรักษาบำบัดนะคะ โรคด้วยเครื่องออกซิเจนแรงดันนะคะ 100%เป็นออกซิเจนบริสุทธิ์นะคะ ก็คือว่าผู้รับบริการนะคะสามารถเข้าไปนอนในเครื่องตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็สูดดมนะคะตัวออกซิเจนเข้าไปนะคะ ภายใต้ช่วงที่มีแรงดันบรรยากาศเนี่ยสองแรงดันบรรยากาศนะคะ ก็สามารถที่จะรักษาในเรื่องของกลุ่มโรคนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย เราไปจนถึง สเต็มเซลล์แล้วก็ในส่วนของตัวหลอดเลือดนะคะเพื่อที่จะฟื้นฟูนะคะแล้วก็ในกลุ่มของโรคหรือว่าแผลที่เป็นแผลเรื้อรังนะคะหรือว่าแผลอื่นๆที่รักษายากนะคะตัวนี้ก็สามารถช่วยได้แล้วก็ในกลุ่มของตัวอย่างเช่นกลุ่มโรคเบาหวานนะคะหรือโรคอื่นๆที่อย่างเช่นกลุ่มโรคที่มาฉายรังสีแล้วเกิดแผลนะคะที่เกิดจากผลของการฉายรังสีก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้ร่วมกับการรักษาร่วมด้วยได้ทำให้แผลหรืออวัยวะเหล่านั้นเนี่ยมีการฟื้นตัวได้เร็วขึ้นและก็รักษาได้ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้แล้วตัวเครื่องเองนะคะก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของทางด้าน wellness ได้ด้วยนะคะก็คือว่าจะช่วยในเรื่องของฟื้นฟูสภาพนะคะในกลุ่มที่นอนหลับแล้วไม่ค่อยอิ่มนะคะตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยให้มีความสดชื่นนะคะหรือกรณีที่มีการออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายอย่างหนักหรือมีการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายนะคะตัวนี้ก็จะไปช่วยในเรื่องของตัวฟื้นฟูเซลล์ได้นะคะ
ค่ะและในช่วงที่ดิฉันเดินเยี่ยมชมบูธอยู่นะคะคุณผู้ชมก็เจอกับบูธหนึ่งค่ะนี่น่าสนใจมากๆเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับแร่รัตนชาติบำบัดนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นศาสตร์ที่กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยแล้วก็หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของการใส่หินมงคลต่างๆนะคะซึ่งก็คือเป็นเรื่องของศาสตร์เดียวกันกับรัตนชาติบำบัดนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณทิยาดาวรารัตน์นะคะผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมนักรัตนชาติบำบัดนะคะคณะนักรัตนชาติบำบัดชมรมนักส่งเสริมสุขภาพองค์รวมนะคะจะมาเล่าในเรื่องของรัตนชาติให้เราฟังกันค่ะ
ของเราเป็นชมรมนักส่งเสริมสุขภาพองค์รวมแผนกรัตนชาติบำบัดเป็นสถาบันสอนนะคะที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เรื่องของหินบำบัดเนี่ยรัตนชาติบำบัดเนี่ยก็จะมีการบำบัดอยู่ 3 อย่าง ก็คือบำบัดเรื่องของร่างกายทั้งเรื่องของ medical ซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขารับรองหลายอย่างแล้วนะคะ ในเรื่องของ biological ก็คือใช้ในเรื่องของการบำบัดความซึมเศร้า ลดละเลิกยาเสพติด อันนี้ใช้บำบัดได้แน่นอนนะคะ แล้วก็เรื่องของ painful ก็คือ pain therapy ทางการแพทย์เลยนะคะ อันที่สองคือเรื่องของจิตบำบัดหรือ mental health นะคะ ในหินบางอย่างเนี่ยคือทำสมาธิ อย่างบางคนเนี่ยเช่น amethyst แต่บางคนนั่งสมาธิไม่ได้ สมาธิสั้น เพียงแต่วาง amethyst แล้วนอนหลับ ตื่นเช้ามาเนี่ยคลื่น alpha beta ในสมองจะเช็คได้ค่ะว่าเปลี่ยนไปเหมือนนั่งสมาธิเดินจงกรมเลย แต่จะใช้ในเรื่องของแสงจากหินนะคะ อีกอันนึงในเรื่องของศาสนาปรัชญา ทุกศาสนาจะมีเกี่ยวกับเรื่องหินหมด โดยเฉพาะศาสนาพุทธเราเนี่ยเรียกว่าพระรัตนตรัยเรียก triple gem นะคะ ศาสนาพุทธเนี่ยในปาหสูตร ปาทหสูตรเนี่ยพระสูตรอันนึงนะบอกว่า ทุกคนที่แวะมาที่หินเนี่ยเนื่องจากกายทิพย์ของเราต้องการที่จะสัมผัสและบริโภคแสงจากหินเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาบริโภคได้ดังนั้นบางคนนะคือแวบหินนี้หินนี้หินนี้แสดงว่ากายทิพย์ดึงมาถ้าเกิดสมมติเราไม่ซื้อเนี่ยได้แค่มาจับมาต้องเนี่ยก็เหมือนกับได้สัมผัสแล้วเหมือนกับเราสัมผัสเรากินอาหารนะคะกายทิพย์เรากินแสงในเรื่องของวิทยาศาสตร์ควอนตัมหรือฟิสิกส์เนี่ยเวลาเราออกไปนอกจักรวาลเนี่ยก็คือใช้แสง ในการขับเคลื่อนยานอวกาศนะคะหินเนี่ยเป็นตัวที่รับ cosmic และเก็บไว้ในตัวได้ดีที่สุด เพราะว่าเขาวิเคราะห์จากนาซาแล้วเมื่อปี 2546 ว่าหาสิ่งที่จะเก็บ cosmic อะ พลังแสงนะหรือโซล่าได้ดีเท่าหินไม่ได้เลยรัตนชาติเนี่ยใช้ได้ดังนั้นเวลาพวกเลนส์เลเซอร์ถ้าทำ CT scan อุปกรณ์การแพทย์เขาจะเอาหินควอตซ์มาเจียเป็นเลนส์เลเซอร์ค่ะมันเพิ่มขยายพลังงานได้มากขึ้น ดังนั้นหินแต่ละอย่างเนี่ยการใช้ควรจะมีความรู้จากนักบำบัดที่มีความรู้หนึ่งคือรู้เรื่องฟิสิกส์สองคือรู้เรื่องของ medical การแพทย์ศาสนาและปรัชญานั้นเรื่องหินเนี่ยจะเป็นการบำบัดสารสามอย่างคือ holistic คือกายจิตแล้วก็จิตวิญญาณค่ะ
ค่ะและอย่างที่ดิฉันเคยได้สัญญาคุณผู้ชมไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะคุณผู้ชมว่าวันนี้เราจะมาสรุปเหรียญนะคะแล้วก็ผลงานของทัพนักกีฬาไทยในพาราลิมปิกเกม 2024 กันนะคะนักกีฬาที่ได้เหรียญทองเยอะที่สุดในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมในครั้งนี้ก็คือพี่แววค่ะสายสุนีจะนะนะคะโดย 3 เหรียญทองของพี่แววเนี่ยได้มาจากวีลแชร์ฟันดาบประเภทเซเบอร์บุคคลหญิงคลาส B นะคะประเภทฟอยล์บุคคลหญิงคลาส B แล้วก็เอเป้บุคคลหญิงคลาส B นะคะนอกจากนี้พี่แววก็ยังคว้าเหรียญทองแดงค่ะจากเอเป้ประเภททีมได้อีกนะคะโดยสมาชิกของทีมก็จะมีอภิญญาทองแดงนะคะแล้วก็เดือนนาคประสิทธิ์นะคะนอกจากนี้วีลแชร์ฟันดาบก็ยังมีเหรียญเงินอีกเหรียญหนึ่งค่ะคุณผู้ชมจากวิสิตกิ่งมะนาวนะคะจากฟันดาบเอเป้บุคคลชายคลาส B นะคะส่วนอีกประเภทกีฬาค่ะคุณผู้ชมที่คว้าเหรียญทองมาได้เยอะไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือวีลแชร์เรซซิ่งค่ะคุณผู้ชมได้ 2 เหรียญทองนะคะจากพงศกรแปยอค่ะวีลแชร์เรซซิ่ง 400 เมตรชายคลาส T53 และชัยวัฒน์รัตนะวีลแชร์เรซซิ่งชาย 100 เมตรแล้วก็กวาดเหรียญเงินไปอีก 5 เหรียญนะคะจากอธิวัฒน์แพงเหนือนะคะ2เหรียญเนี่ยได้จากวีลแชร์เรซซิ่ง 100 แล้วก็ 400 เมตรชายคลาส T53 54 นะคะนอกจากพงศกรแปยอจะคว้าเหรียญทองได้แล้วนะคะเขาก็ยังคว้าได้อีก 2 เหรียญเงินนะคะจากวีลแชร์เรซซิ่ง 100 เมตรและ 800 เมตรชายนะคะคลาส T53 อีก 1 เหรียญเงินก็คือได้จากชัยวัฒน์รัตนะนะคะจากวีลแชร์เรซซิ่ง 800 เมตรชายคลาส 34 นะคะแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญทองนั้นค่ะไทยได้มาจากบ็อกเซียนั่นก็คือวรวุฒิแสงอำภานะบ็อกเซียบุคคล BC2 แล้วก็ได้จากอีก 2 เหรียญทองแดงจากวัชรพลวงศานะคะบ็อกเซียบุคคล BC2 และจากบ็อกเซียทีมผสมคลาส BC4 นั่นก็คือพรโชคลาภเย็นและนวลจันทร์พรศิลาค่ะและอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ไทยกวาดเหรียญเงินไปมากถึง 4 เหรียญนะคะนั่นก็คือเทเบิลเทนนิสค่ะได้จากยุทธจักรกลิ่นบานชื่นและก็วิจิตาใจอ่อนนะเทเบิลเทนนิสคู่ผสมคลาส XD7 และชายคู่นะคะรุ่งโรจน์ไทยนิยมและคู่กับพิสิทธิ์หวังผล พัฒนสิริคลาส MD14 นะส่วนอีก 2 เหรียญเงินค่ะไทยได้จากชายเดี่ยวทั้งคู่เลยก็คือคุณรุ่งโรจน์ไทยนิยมคลาส MS6 แล้วก็คุณวันชัยชัยวุฒินะคะคลาส MS4 นะคะแล้วก็นอกจากนี้เหรียญเงินก็มีเหรียญทองแดงด้วยนะคะได้ 4 เหรียญทองแดงจากดารารัตน์อาสายุทธและชิตพยัคฆ์บุตรวรรณสิรินานะคะหญิงคู่คลาส WD5 นะคะได้จากชายคู่ก็คือวันชัยชัยวุฒิแล้วก็ยุทธจักรกลิ่นบานชื่อคลาส MD8 อีก 2 เหรียญทองแดงได้จากชายเดี่ยวนะคะก็คือวิสิทธิ์หวังผลพัฒนสิริและก็เฉลิมพงษ์พันธ์ผู้นะส่วนแบดมินตันในพาราลิมปิกค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะได้ 1 เหรียญเงินจากสุจิรัตน์ปุกคำค่ะคุณผู้ชมแบดมินตันหญิงเดี่ยวคลาส WH1 นะ2 เหรียญทองแดงค่ะคุณผู้ชมได้จากหญิงคู่และชายเดี่ยวนั่นก็คือสุจิรัตน์ปุกคำนะคู่กับอำนวยเวชวิฐานนะแล้วก็ชายเดี่ยวคือมงคลบุญสุนค่ะคลาส SL3 นะส่วนเหรียญทองแดงประเภทอื่นๆไทยก็เก็บเพิ่มได้จากขวัญสุดาพวงกิจจานะคะเทควันโด 47 กิโลกรัมหญิงคลาส K44 แล้วก็จากกมลพันธ์กราชเพชรค่ะยกน้ำหนักรุ่น 55 กิโลกรัมหญิงและสศิราวันอินทโชติค่ะจากวิ่ง 200 เมตรหญิงคลาส T47 สรุปแล้วค่ะคุณผู้ชมปีนี้ไทยกวาดเหรียญไปทั้งหมด 30 เหรียญนะคะแล้วก็มี 6 เหรียญทอง 11 เหรียญเงินแล้วก็ 13 เหรียญทองแดงนะจบอันดับที่ 21 ค่ะถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับทัพนักกีฬาไทยในปีนี้นะคะแสดงความดีๆกับนักกีฬาทุกท่านนะที่ได้เหรียญแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกท่านที่พลาดเหรียญในปีนี้ด้วยนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่ที่ Los Angeles USA ปี 2028 ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
เอ๊ะ ใครไลน์มา
แม่ ยุงลายมา
ฮะ ยุงไลน์มา ฮะโห ฮี
ช่วยกัน ปิด ปรับ เปลี่ยน ปล่อย ปฏิบัติ
รับทราบปฏิบัติ
ใครไลน์มาก็ไม่สำคัญเท่ายุงลาย เพื่อลูกห่างไกลไข้เลือดออก เพราะยุงลายมันร้ายกว่าที่คิด
ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการคุณผู้ชมเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะที่เกิดขึ้นในโลกของดนตรีสากลนั่นก็คือวง Linkin Park นะคะได้เปิดตัวนักร้องนำหญิงคนใหม่นะคะซึ่งนักร้องนำคนหญิงคนนี้ก็คือเอมิลี่ อาร์มสตรองนั่นเองนะคะหลายคนก็สงสัยนะคะว่าเธอเนี่ยเป็นใครกันแน่นะคะและหลังจากเปิดตัวออกมาแฟนๆของ Linkin Park จะมีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้างนะคะเอมิลี่ อาร์มสตรองเกิดเมื่อปี 1986 ค่ะที่ลอสแอนเจลิสโดยเธอเนี่ยเริ่มสนใจดนตรีตั้งแต่อายุ 12 ปี หลังจากได้รับกีตาร์เป็นของขวัญวันเกิดนะโดยอาร์มสตรองเนี่ยก่อตั้งวง Dead Sara ขึ้นอย่างรวดเร็วร่วมกับเพื่อนสมัยเด็กของเธอนะคะแล้วก็เปิดตัวเป็นครั้งแรกในปี 2002 ด้วยบุคลิกที่ดูร้อนแรงนะคะแล้วก็ด้วยการที่แบบเขาเป็นชาวร็อกที่มีเสียงแหบเสน่ห์นะคะทำให้อาร์มสตรองเนี่ยเธอมีแฟนคลับอยู่มากพอสมควรเลยนะคะหลังจากประสบความสำเร็จกับอัลบั้ม Weatherman ค่ะทางวงก็ต้องระดมทุนนะคะเพื่อที่จะออกอัลบั้มถัดไป โดยปล่อยอัลบั้มล่าสุดที่มีชื่อว่า In the Traffic ในปี 2021 แล้วก็ทัวร์กับเดมิโลวาโตในปีถัดมานะคะและหลังจากการเสียชีวิตของเชสเตอร์เบนนิงตันนักร้องนำวง Linkin Park พวกเขาก็ต้องพักกิจกรรมของวงไปนานมากนะคะแล้วก็ไม่รู้ทิศทางของวงว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะจะยุบดีไหมหรือว่าจะเดินต่อไปด้วยสมาชิกที่เหลือนะคะโดยในช่วงที่แฟนๆยังไม่รู้ชะตากรรมของวงเนี่ยคุณผู้ชมไมค์ชิโนดะเขาก็ออกอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองที่มีชื่อว่า Post Traumatic นะคะแล้วก็ออกทัวร์คอนเสิร์ตนะคะมีมาทัวร์ที่ประเทศไทยด้วยนะคะจริงๆความสำคัญของสมาชิกในวงก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน แล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่ตลอดว่าจะหานักร้องใหม่ดีไหมหรือว่าจะต้องนำนักร้องนำไปหลายๆ คนไปขึ้นคอนเสิร์ตแบบในคอนเสิร์ตที่ระลึกถึงเชสเตอร์นะพวกเขาก็มีการทดลองเคมีกับนักร้องนำคนใหม่อยู่หลายคนด้วยกันค่ะเพื่อที่จะดูว่ามีใครมีเคมีเข้ากันกับ Linkin Park บ้างนะคะซึ่งหนึ่งในนักร้องที่ได้รับเชิญมาทดลองก็คือเอมิลี่ อาร์มสตรองนั่นแหละค่ะโดยเธอเนี่ยทดลองร้องเพลงเป็นเวลา 3 วันครั้งแรกในปี 2019 นะคะจนกระทั่งเธอเริ่มบันทึกเสียงกับวง Linkin Park อย่างจริงจังในซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่า The Emptiness Machine นั้น แน่นอนว่าการก้าวขึ้นมาเป็นนักร้องนำคนใหม่ของวงที่มีชื่อเสียงและมีแฟนคลับทั่วโลกแบบนี้ก็ย่อมได้รับความกดดันมหาศาลค่ะ แต่ว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนๆนั้นค่อนข้างไปในทางบวกเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะหลายคอมเมนต์ก็พึงพอใจกับเอมิลี่ อาร์มสตรองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเธอเนี่ยมีพลังโดยที่ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบเชสเตอร์นะคะคุณผู้ชม ซึ่งจากกระแส ดังกล่าวนะก็มีทั้งบวกแล้วก็ลบนะคะแต่กระแสลบเนี่ย ก็หลายๆคนก็ออกมาปกป้องนะคะ โดยเฉพาะเบนซ์สมิธค่ะคุณผู้ชม นักร้องนำวงชายดาวนะคะ ก็ออกมาปกป้อง Linkin Park นะคะ บอกว่าพวกคุณเชื่อจริงๆหรอว่าจะมีใครมาแทนที่เชสเตอร์เบนนิงตันได้นะคะ โดยทั่วทั้งโลกรู้ดีว่าไม่มีใครสามารถแทนที่เชสเตอร์ได้ เพราะว่าเขาไม่เหมือนใครนะคะจากที่กล่าวมาทั้งหมด แฟนๆ บางส่วนยังคงคิดถึงวงนี้ และยังคิดถึงการมีอยู่ของพวกเขาดังนั้นผมจึงขอร้องให้พวกคุณให้โอกาสพวกเขาไม่หยุดบทบาทตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะฉลองมรดกที่เชสเตอร์ทิ้งไว้ แล้วก็สร้างมรดกใหม่ขึ้นมานะคะส่วนไมค์ชิโนดะก็เปิดใจว่าตอนที่ได้ฟังเสียงเอมิลี่ครั้งแรกเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเลยที่สมองของผมเนี่ยยอมรับว่าเธอร้องเพลงของ Linkin Park นั่นเองนะถึงแม้ว่าแฟนๆจะค่อนข้างโอเคกับนักร้องนำคนใหม่นะคะแต่ก็มีคนนึงไม่โอเคนะนั่นก็คือ ลูกชายคนเดียวของลูกชายคนโตนะของเชสเตอร์เบนนิงตันก็ออกมาโพสต์ IG Story แสดงความไม่พอใจไมค์ชิโนดะอย่างรุนแรงนะคะที่ตัดสินใจเลือกเอมิลี่อาร์มสตรองมาเป็นนักร้องนำคนใหม่ของวง รวมถึงโจมตีเอมิลี่อาร์มสตรองนะถึงการอ้างอิงถึงความสัมพันธ์ของเธอกับคริสตจักรไซเอนโทโลจีนะตลอดจนการไปเป็นพยานให้กับแดนนี่มาสเตอร์สันนะคะอดีตดาราที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในเรื่องของข้อหาข่มขืนกระทำชำเราด้วยนะคะ โดยอาร์มสตรองก็ออกมาตอบโต้ดราม่าดังกล่าวว่า ตอนนั้นเธอก็ไปเป็นพยานให้จริงๆนั่นแหละนะคะ โดยคิดว่าเพื่อนเนี่ยเป็นคนดีนะ ซึ่งพอหลังจากที่เพื่อนมีความผิดประกาศถูกตัดสินว่ามีความผิดเนี่ย เธอก็ไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนอีกแล้วนะ และต่อให้จะมีดราม่าอะไรนะคะ ก็คงหยุด Linkin Park ไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำหนดวันทัวร์คอนเสิร์ตเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่มีประเทศไทยนะคะแฟนๆในประเทศไทยก็คงต้องร้องเพลงรอกันไปก่อนนะคะคุณผู้ชมเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวก็ประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันที่ 13 กันยายน 2567 นี้นะคะก็จะมีการแถลงข่าวค่ะในเรื่องของการแข่งขัน Kings Cup ครั้งที่ 50 นะคะคุณผู้ชมก็ติดตามได้ในเวลา 10 นาฬิกานะคะทางเพจ NBT สงขลาค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ